โจสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเอง อาฮ่า and ตูมตามตำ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 นะครับอันนี้ก็มาเล่นนะครับแมวผจญภัย EP เท่าไหร่อะ ไปดูก็ คลิปนี้เราก็จะมาสร้างฟาร์มเหล็กนะครับ ก็ยังไม่ได้สร้างแบบจริงๆจริงจริงๆจังๆหรอก โอเค ผมเริ่มคิดว่าชุดเกราะเราจะพังเพราะไอตกเนี่ยแหละ ช่างเถอะ โอเคคลิปนี้เราก็จะมาสร้างฟาร์มเหล็ก เราจะหาพื้นที่โล่งๆก่อน ซึ่งจะอยู่ไกลจากบ้านเราหน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่แหลกนะ ตรงประมาณนี้ได้อยู่ เคลียร์ต้นไม้ก่อน ชึบชึบ ผมก็จะสร้างเหมือนพี่แท็กเลยนะครับ อึ๊บ และอย่าไปลืมติดตามช่องพี่แท็กด้วยนะครับ แท็กเกอร์4836อะไรนะ นั่นแหละโอเคนะเราก็จะมา เริ่มมากันเลย หนึ่งเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวก่อน ผมลืมอะไรบางอย่าง บล็อกนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่ใช่ไหม ผมลืมเอาไปใส่น้ำนี่หว่า จริงด้วย โอเค แล้วก็วางน้ำก่อนนะครับแล้วก็อย่างนี้ อ้าว น้ำของผม เอาละเราจะไปทำตรงอื่นกันดีกว่า ตรงแม่น้ำ โอเค ตืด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  เราจะมาตรงนี้เพื่ออะไร ช่างเถอะอุ้ย ว้า เจ็บ เจ็บหัวใจแทน ฉันยังรักเธอแต่เธอก็ไม่รักฉัน แฮ่คำคมบาดใจกางเกงในบาดตูด โอเคน่าก็จะมาขึ้นต่อสูงสูง ชึบ ก็วางไปได้รูๆเลยนะครับ สุดแล้วงั้นเหรอ โอเค หน้าก็จะค่อยๆขุดกัน แต่ขุดจากด้านล่างก่อนนะ โอเคนะก็จะเริ่มกันเลย โอเค เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สร้างบันไดไว้หน่อยก็ดีนะ โอเคนะเราก็จะตัดไปตอนเราทำ เสร็จกันเลยวู้ฮู้ก่อนที่จะทำเราต้องขึ้นไปนอนก่อน ชุบ ชุบ และกดสไลเดอร์ แล้วก็นอน โอเคตื่นละ แล้วก็ MLG เฮ้ย น้ำ โอเคแล้วก็ MLG ไม่ต้องแล้วมั้ง โอเคเราก็จะไปกันต่อ อ้าวทำไมเดินช้าจังอ่ะ วิ่งวิ่งสิ โอเค เดินช้ามาในวันสดใส แล้วทำยังไงดีทำถึงมันจะสดใสมากกว่าไปกว่านี้ ชุบ ผมเชื่อผมทำ crafting table ดีกว่า เดี๋ยวการตัดไม้แถวๆนี้ โอเค แล้วก็ตัดไม้อีกต้นหนึ่ง ชึบชึบ ชึบชึบชึบ แล้วก็กิน งั้นเราก็จะคราฟกันเลย วู้แล้วก็ crafting table โอเค แล้วเราจะคราฟอะไร บันไดนี่หว่า ใช่เราจะคราฟบันไดทำชมโอเค งั้นเราก็จะมาทำไม้อย่างเงี้ย แล้วก็อย่างเงี้ย เอามาเยอะๆก่อน อ้าว อ๋อต้องคราฟอย่างนี้นี่หว่า บันได เฮ้ยเอาใหม่ใหม่ ชึบชึบชึบ โอเค ประมาณนี้น่าจะพอนะครับ เฮ้ยซอมบี้ใต้น้ำ เอาครับท่านผู้ชมผมคิดว่าผม เพื่อจะได้ไม่มีอะไรมารบกวนเราเราก็จะขอ อนุญาตปรับเป็นเพชรฟูแล้วกันเพื่อจะได้ไม่มีอะไรมารบกวน ในการทำฟาร์มเหล็กของเราขอร้องเถอะคลิปหนึ่ง คลิปเดียว เอ้ยเอ้ย ชึบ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  กดไม่ได้ ไอ้นี่นี่ โอเคอ้าวไม่พออีกเลยใช่ไหมโอ้ยเจ็บ ไม่พอแล้วไม่มีหน้ามาตกอีก โอเค โอเค คุณผู้ชมคิดว่าผมควรสร้างสูงกว่านี้ไหม ผมคิดว่าควรนะ โอเคงั้นก็ใช้บล็อกนี้เพื่อต่อขึ้นไปสูงกว่านี้ ละกัน ชุบชุบชุบ แล้วก็บล็อกอะไรอีกดีล่ะ บล็อกทรายโอเค ปรับไปนี้ดีกว่า อย่างนี้ จะได้ง่ายขึ้น แล้วก็ MLG วู้ โอเค ง่ายต่อนะ ครับบันไดเหรอ น่าจะใช่ ต้องครับอยู่ไหน นี่นี่เอง ผมคิดว่าครับมานี่เลยดีกว่า เอาแทนไหนดีนี่แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็คราฟเป็นสติ๊ก มาเยอะสุด สุดที่มันจะเยอะได้ กดแล้ว คราฟเองก็ได้ ชุบชึบ น่าจะพอแล้วนะ15 อัน โอ้ ชุบอ้าว แป๊บนึงครับ โอเคกดไว้กดไว้กดไว้ ชึบชึบชึบ ชึบกดสิ อ้าวกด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  กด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  กดกด กดไม่ติด โอเคน่าจะประมาณนี้ กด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  ก็อ้าวหมด เกือบตาย ชุบ โอเคครับท่านผู้ชม เราเสียเวลาไป9 นาทีแล้ว ไหนบอกว่าคลิปนี้จะสร้างเอ้ย วุ่นวายจริงๆกับไปบันไดเราตัดไปตอนเราได้คอนกรีตเยอะๆเลยแล้วกันครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วเราก็จะ MLT นะครับ อ้าว ปรากฏว่า MLT พลาด ตายเลยไหมล่ะ ดีจริงๆ โอเคตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม งั้นเราก็จะไปเริ่มทำกันเลย อู้หู้ เจ๋ง งั้นเราก็จะไปทำกัน แต่อย่างแรกใส่ชุดเกราะก่อน ไม่เข็ดเลยนะเราเนี่ย ผมบอกเลย ฟาร์มนี้ผมตายไป10 รอบแล้ว ตกตกตกแล้วก็ตกตกตกทำสูงเกินไปนะครับท่านผู้ชม
พัดลมมันหายไปไหนฮะ พัดลมมันหายไปไหน
ทางนู้น
อืมล็อกมาทางนี้ทำไมไม่ขายทางเดิม
โอเค แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม โอเคมาต่อ พื้นที่ก็โล่งดีนะแถวๆนี้ งั้นเราก็จะมาทำกันเลย โอเค 1 1 2 3 4กี่บอกกันน่ะ1ใช่ไหม2ใช่ไหม3 4 5 5บล็อกโอเค อ้าว ต้องขึ้นไปให้ได้ก่อน ชิบ6 7 8 8บล็อกแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคแล้วเราก็จะสร้างเป็น แผ่นฟองจุ๊บ9 คูณ 9ชึบ ชึบอ้าวผิดอีก ช่างเถอะแล้วก็จะเป็นนี้ ประมาณนี้ ชุบโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ยเกือบตก เราก็จะเว้นงานหางนี้ เพื่อที่จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้นะครับ ชึบ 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 โอเค แล้วก็วางปิดไว้ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วางอย่างนี้ ชึบ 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 โอเค แล้วเราก็จะไปเอาเตียงมากัน แล้วเราก็จะทำสำเร็จนะครับ โอเค ตอนนี้ขนแกะน่าจะจำเป็น ทางกลับบ้านอยู่นะ อยู่นู่น โอเค น่าตัดไปตอนเอาเตียงกับเอาวิลเลจเจอร์แล้วก็ซอมบี้เสร็จเลยวู้ฮู้ เอาละครับท่านผู้ชมผมคิดว่าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่อง R5 แอนตูมตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับพิมพ์สักกันหน่อยเป็นภาษาไทยและสักหน่อยคลิปนะฮะ งั้นเรื่องเราเนี่ยผมจะสร้างฟาร์มแบบให้เสร็จไปเลยนะครับ โอเค บ๊ายบาย